Good morning, everyone, and welcome to my class. And today we are going to review what I am going to give you today. I mean, we are going to review what I have taught you past few months ago. Now, and today I'm going to give you final exam guidelines. All right, final exam guideline นะ ทีนี้นักเรียนดูตรงนี้ What are your final exam guidelines? นักเรียนเห็นอะไรไหมบนหน้าจอ
เห็นค่ะ teacher.
Okay, thank you. อ่ะนักเรียนดูตรงนี้ What I'm going to give you our final exam guidelines. Final exam guidelines. Yeah, this is your final exam guideline. This is your final exam guideline. เป็นแนวข้อสอบนะครับ เป็นแนวข้อสอบ Okay, so your final exam guidelines will be included chapter unit what? Unit 17 นะอยู่ที่ unit ที่ 17 What is this about? It's about using excuse me and <clears throat> sorry. Okay, sorry. Unit 17, excuse me and sorry. This one is unit 17. And the other one, unit what? Unit 18. No? It's about using may I. นี่คือ unit ที่เท่าไหร่ unit ที่18 และ last one unit 19. Unit 19. What is it about? It's about Using preposition นะเราจะ teacher ออกข้อสอบทั้งหมด 3 เรื่องนี้นะครับ First one, it's unit 19, sorry, 17 is about using excuse me and sorry. Unit 18, it's about may I, and unit 19, it's about preposition. นักเรียนทีนี้teacher จะถามก่อนเพื่อทดสอบความเข้าใจของพวกเราเนาะ So, can you tell me what are the differences between excuse me and sorry? เราใช้ต่างกันตรงไหน ระหว่างประโยค excuse me เนี่ยกับประโยค sorry จำได้ไหมที่เชื่อสอนจำได้หรือเปล่าจำได้ไหม Sorry กับ excuse me ต่างกันตรงไหนสองอันนี้ ติ๊กตอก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 ประโยค excuse me กับประโยค sorry เนี่ยใช้เมื่อเราจะขออะไรเอ่ยขอแทรกใช่หรือไม่ขอแทรกหรือพูดแสดงถึงความเสียใจอ่ะทีนี้กลับไปที่อันนี้ของเราเนาะมาดูตรงนี้ทีนี้นักเรียนเห็นสไลด์ teacher ไหมครับเห็นใช่ไหมเห็นนะ
อืมครับ
โอเคทีนี้ระหว่าง what are the differences between excuse me and sorry สองตัวนี้ก่อนเมื่อไรเราใช้ excuse me และเมื่อไรเราใช้ sorry ทีนี้อย่างที่จะบอกว่าถ้าเราจะอะไรถ้าเรารู้สึกเสียใจนะหรือเรารู้สึกเสียใจหรือเรารู้สึกว่าเราทำผิดเนี่ยเราจะใช้คำว่า sorry ในการแสดงถึงความรู้สึกนั้นๆ It's used when you want to say sorry for your mistake. เราจะใช้คำว่า sorry ก็ต่อเมื่อเราเนี่ยรู้สึกเสียใจกับสิ่งที่เราได้ทำลงไปหรือกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะโดยเฉพาะสิ่งที่เราทำอะไรผิดพลาดสักอย่างเราก็ต้องใช้คำว่า sorry เพื่อแสดงถึงความเสียใจ But if you want to make an excuse, excuse me is used when you want to interrupt someone นะเราจะใช้ excuse me ก็ต่อเมื่อเราจะขัดอะไรขัดจังหวะ
แต่
หรือรบกวน ใครสักคนนะใครสักคน เช่น เรากำลังจะขัดจังหวะหรือรบกวนบทสนทนาของใครสักคนหนึ่ง หรือเราจะใช้คำนี้เพื่อขออนุญาตก็ได้ เพราะว่า เช่น I am teaching you in the class, alright? So while I am teaching you in the class and you would like to go to the toilet and you would like to ask my permission if whether you can go to the toilet or not นักเรียนก็จะต้องยกมือแล้วก็พูดว่า Excuse me, teacher, may I go to the toilet? เราจะไม่ใช้คำว่า sorry เนาะเราจะใช้คำว่า excuse me เพราะว่านักเรียนนั้นกำลังอะไรกำลังขัดจังหวะการสอนของ
Teacher
Yes.
ใบบัวเข้าไม่ได้
เข้าได้ยังเอ่ยอ่ะเพราะฉะนั้นทีนี้teacher ขอถามอีกรอบหนึ่งระหว่างแตกต่างตรงไหน sorry กับ excuse me ต่างกันตรงไหนเอ่ยต่างกันตรงไหน
Sorry เป็นคำขอโทษ Excuse me เป็นคำ
คำขอร้อง
เป็นคำอะไร ฮะ
Excuse me เป็นคำขอขัดจังหวะใครสักคนครับ
Sorry ล่ะใช้เพื่อขอโทษกับสิ่งที่เราทำผิดพลาดลงไปใช่หรือไม่อ่ะมาดูตัวอย่างเช่น For example, a teacher here, right? This teacher is teaching in the class and you would like to enter the classroom. It means you are interrupting teacher's teaching ใช่ไหมเรากำลังรบกวนหรือขัดจังหวะการสอนของคุณครู เราก็ต้องใช้คำว่า excuse me, teacher, may I come in ใช่ไหม Excuse me, may I come in เพราะว่าการเข้ามาในห้องเรียนของเราเนี่ยเราทำผิดไหมเราทำผิดไหม
ไม่ผิดค่ะ
ไม่ผิด
ไม่ผิดครับ
แต่เรากำลังขัดจังหวะใคร
Teacher
กำลังขัดจังหวะ
ครับ
teacher teacher กำลังทำอะไร
Teacher กำลัง
กำลั
สอน
ค่ะ
ครับ
งสอนเพราะฉะนั้นเราก็จะต้องใช้คำว่า excuse me เนาะ Excuse me, may I sit here? Excuse me, may I sit here, please? อันนี้เราก็กำลังขัดจังหวะหรือรบกวนใครสักคนหนึ่งใช่ไหมผู้ชายคนนี้เขาก็อยู่โต๊ะของเขานั่นแหละแต่เผอิญข้างๆของผู้ชายคนนี้มีเก้าอี้ว่างอยู่ตัวหนึ่งเราก็เดินเข้าไปขัดจังหวะการทำอะไรของเขาเขาอาจกำลังวาดรูปอยู่ก็ได้หรือทำการบ้านอยู่ก็ได้ใช่ไหมเราก็เลยขอเขาใช้เก้าอี้การที่เราเอาเก้าอี้ของเขานี่มันผิดไหม
ไม่ผิดครับ
ไม่ผิดเพราะว่าเราขอเขาเนาะแต่การที่เราเข้าไปหาเขาเนี่ยมันเป็นการขัดจังหวะในสิ่งที่เขากำลังทำบางสิ่งบางอย่างใช่หรือไม่ดังนั้นการขอเนี่ยไม่ผิดเราก็แค่ใช้คำว่า
ค่ะ
Excuse me, may I sit here, please? Alright, next one. เรากำลังจะเปิด สมมุติว่าเราอยู่ในห้องเรียนคุณครูกำลังสอนนี่คือกระดาน นะ teacher กำลังสอนอยู่ เราบอกว่าอากาศร้อนจังจะเปิดประตูจะเปิดหน้าต่างเราก็ พูดคำว่า excuse me teacher แล้วก็เดินไปที่หน้าต่างแล้วก็เปิดหน้าต่างให้ลมเข้าก็ได้เหมือนกันเนาะ Excuse me, may I open the window, please? กำลังขัดจังหวะ teacher กำลังสอนเพื่อที่จะไปเดินเปิดอะไร เปิดหน้า ต่างใช่หรือไม่ โอเค นี่คือในข้อสอบก็จะมีแบบนี้เหมือนกัน teacher อาจจะให้รูปมาก็ได้หนึ่ง นะ teacher อาจจะให้รูปมาหนึ่งรูปแบบนี้และ teacher ก็จะบอกว่า may I open the window, please? อ่ะข้างหน้านี้เราต้องเติมอะไรหนึ่งสมมติว่า sorry สอง Excuse me สาม teacher แสดงว่าเราต้องตอบไหนหนึ่งสองหรือสาม
สอง
ตอบตัวไหนเอ่ย ตอบหนึ่งหรือสองหรือสาม
สอง
ถูกต้องถ้าเราเลือกข้อที่สองแสดงว่าก็ตอบถูกนะมันไม่ยากทีโอเคถัดไป Excuse me, may I go out, please? Excuse me, may I go out, please? So as I taught you, if you want to interrupt teachers teaching and you would like to go out for a purpose, right? เราจะออกไปข้างนอกเพื่อเหตุผลอะไรก็ตามแต่เรากำลังขัดจังหวะ teacher อยู่เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องใช้คำว่า excuse me ถัดไป ใช้คำว่า sorry เมื่อเรา ทำบางสิ่งบางอย่างผิดหรือแสดงความเสียใจเนาะ I am sorry I crashed your bag. I am sorry I broke your window. โดยปกติแล้วรูปแบบประโยคนี้มันจะมักจะตามอย่างนี้นะ I am sorry For นะ for ตรงนี้เราขอโทษเรื่องอะไรแล้วก็ใส่ไปเลย I am sorry for being rude นะ I'm sorry for being rude ก็คือขอโทษที่ทำตัวหยาบคายนิดหน่อยก็ว่าไปเนาะ I'm sorry for being rude ทีนี้ถ้า teacher เอารูปนี้มาในข้อสอบและ teacher ให้ตัวเลือกว่าจะต้องใช้อะไร teacher ให้ช่องว่างตรงนี้แล้ว teacher บอกว่า I crash your bag แสดงว่าตรงหน้าเนี่ยเราต้องเติมอะไร Excuse me หรือ Sorry
Sorry ค่ะ
เพราะว่าอะไร เพราะว่าเราทำผิดใช่ไหมอาจจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตามแต่เนาะแต่เรารู้สึกผิดกับสิ่งที่มันเกิดขึ้น So you have to say sorry I crashed your bag เหมือนกับ this boy as well. So he hits the ball into the window and he broke the window glass into pieces. So he feels guilty and he would like to say sorry for his mistake. เขาก็ต้องใช้คำว่า I am sorry I broke your window เนาะใช้คำว่า I'm sorry เหมือนกันเลย I am sorry it's an accident เนาะ I'm sorry I didn't see it. I'm sorry I didn't see it. ขอโทษครับ ผมมองไม่เห็นก็เลยพลาดไปโดนแจกันก็เลยตกมา So next one, it's about using may I in asking permission, right? This is a polite way to ask a permission by using a sentence may I. For example, may I go to the toilet, please? Teacher, may I go to the toilet, please? Teacher, may I come in, please? Teacher, may I go out, please? So if you want to make your sentence more polite, I recommend you to use this kind of sentence, may I นะ may I ใช้ may I เพื่อสร้างประโยคของเราเนี่ยให้สุภาพมากขึ้นเนาะให้สุภาพมากขึ้นอ่ะเช่น asking permission asking permission การขออนุญาตนะอนุญาตอนุญาตมีสระอีไหม อนุญาตมีสระอีไหม
ไม่หนูบอกไม่มี
ไม่มีนะ ถ้าญาตินี้จะเป็นเครือญาติใช่หรือไม่ ดิฉันก็เก่งภาษาไทยนิดหนึ่ง Asking for permission การขออนุญาต So as you can see here in the picture, you are asking a teacher's permission to go to the toilet. So if you want to make your sentence more polite, I recommend you to use may I เนาะขึ้นต้นประโยคคำว่า may I แต่ถ้าเราจะกำลังจะขัดขวาง teacher หมายถึงว่าขัดจังหวะนะ ให้เราใช้คำว่า excuse me นำหน้าก่อนเนาะ excuse me ตามด้วย may I go to the toilet please ประโยคนี้จะสุภาพมากๆเลยนะ เป็นประโยคที่ค่อนข้างที่จะสุภาพนะ คนฟังก็จะเอ็นดูเรานะ เพราะว่าใช้ประโยคแบบนี้จะสร้างความน่ารักให้กับตัวของนักเรียนเองด้วยนะ May I go to the toilet please? ถ้าจะขออนุญาต teacher ไปล้างมือบอกว่าไง May I
May I go to the wash my hand, please?
May I wash my hand please? May I wash my hand please? ขออนุญาต teacher ไปล้างมือ ขออนุญาต teacher ไปดื่มน้ำ นักเรียนจะพูดว่าอย่างไร May I ถ้าให้ดีขึ้นคำว่า excuse me ก่อน แล้วก็บอกว่าไง
Teacher, excuse me, may I drink water, please?
Excuse me ถูกต้องเนาะ Excuse me teacher, may I drink some water please? นะ Excuse me teacher, may I drink some water please? ใช่ไหมถัดไปกำลังจะเข้าไปในห้องต้องพูดว่าอย่างไร
Teacher, excuse me,
Excuse me, may I
may I come in my classroom, please?
Excuse me teacher, may I come into my classroom please? ได้เหมือนกันเนาะหรือสั้นๆ May I come in please? กำลังจะออกไปข้างนอกขออนุญาต teacher อย่างไร So if you want to ask
Excuse
for permission to go out, what sentence should you say to the teacher?
Anybody can? You should start your sentence by using excuse me, may I อะไรดีกำลังจะขออนุญาตที่จะไปข้างนอกไปห้องน้ำก็ได้ บอกว่าไง Excuse me, may I go out please ใช่ไหม Excuse me, may I go out please ใช่ไหมนี่คือรูปแบบประโยคการขอ may I or may I เนาะ may I asking permission. Teacher, may I eat my snacks please? May I borrow your pencil please? อันนี้คือการขออนุญาตอย่างที่เชบอกนะ If you would like to make your sentence more polite, it's good to use excuse me to start a sentence. Okay, excuse me, may I go to the toilet please? No? May I go to the toilet please? Excuse me, may I wash my hand please? How can ทีนี้ที่จะถามต่อ How can you make your sentence more polite? เราจะสร้างประโยคขออนุญาตของเราเนี่ยให้มันสุภาพได้อย่างไร It is a simple way by starting your sentence with excuse me. Excuse me, teacher, may I drink some water please? Excuse me, teacher, may I drink some water please? เนาะเราใช้คำนี้บ่อยกับ teacher ใช่ไหมเพราะบางคนนั้นหิวน้ำบ่อยมาก So this one, excuse me teacher, may I drink some water please? ใช่ไหมขออนุญาต teacher ไปดื่มน้ำ Excuse me อย่างที่บอกนะ excuse me สร้างประโยคให้มันดูสุภาพ excuse me นะอันนี้คือเรื่องที่2อยู่ใน unit ที่เท่าไหร่ อยู่ใน unit ที่18นะครับ และเรื่องสุดท้ายนะครับ เรื่องสุดท้ายที่ teacher จะออกสอบ ก็คือการใช้ preposition preposition อะไรคือ preposition จำได้ไหมว่าอะไรคือ preposition แล้วคำอะไรเอ่ย ติ๊กตอก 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 บ่งบอกถึงตำแหน่งเนาะบ่งบอกถึงตำแหน่งนะ So เดี๋ยวจะเปิดอันนี้ก่อน นักเรียนดูอันนี้ ที่เราเรียนมาวันนั้นเนาะ So this one, okay, these are all เราเรียกอะไรสิ่งนี้ So these are called prepositions. So we use preposition to tell where something or someone is, right? So the word preposition, we use it when we want to tell where someone or something is. ใช่ไหมเราจะใช้บอกว่าสิ่งของนั้นอยู่ตรงไหนหรือใครคนใดคนหนึ่งอยู่ตรงไหนใช่ไหมเมื่อสัปดาห์ที่แล้วที่เชื่อสอนว่ามันมีอะไรบ้างอ่ะ ถ้าลักษณะของ ลองดูนี้ก่อนเอาใหม่เนาะ ลักษณะตำแหน่งของสุนัขอยู่ตรงไหน อยู่ตรงไหนเอ่ย อยู่บนภาษาอังกฤษใช้คำว่าอะไร ใช้คำว่า on นะอยู่ด้านล่างภาษาอังกฤษใช้คำว่าอะไร under ใช่ไหม อยู่ด้านในภาษาอังกฤษใช้คำว่า in ใช่ไหม อยู่เหนือ we use it above นะ above อยู่ด้านหน้าเราใช้คำว่า in front of อยู่ระหว่างเราใช้คำว่า between เนาะ อยู่ด้านหลังเราใช้คำว่า behind, right, behind และอยู่ตรงกลางก็คือ among เนาะที่เราเล่นเกมกัน among us โอเค อยู่ข้างๆเราเรียกว่า next to นะ ทีนี้เรามาดูกัน a cat อยู่ตรงไหนของสุนัข teacher สมมติว่า teacher ให้รูปภาพมาในข้อสอบนะ teacher ให้รูปภาพมาหนึ่งรูปแล้วก็ teacher ก็จะ เอาประโยคมาแล้วก็ teacher ก็จะให้ตัวเลือกให้พวกเรานะอยู่อะไรอยู่ next to behind หรือ under นะตอบ1 2หรือ3ข้อนี้ตอบอะไรก็ตอบว่า behind นะนี่คือ แมวเนาะไอ้นี่คือสุนัขนะนี่คือแมวใช่ไหมอยู่ด้านหลังของ อ๋อไม่ใช่ข้อหนึ่งคือรูปนี้แมวอยู่หลัง pumpkin อยู่ด้านหลัง pumpkin ภาษาไทยเราเรียกว่าอะไรอะนักเรียนฟักทองใช่ไหม
ใช่ครับ
ฟักทอง
โอเคเพราะฉะนั้น teacher จะสรุปของการใช้ preposition ก่อน So So in conclusion, prepositions. We use preposition to tell where something or someone is ใช่ไหมใช้บ่งบอกถึงตำแหน่งของคนหรือสิ่งของบางสิ่งบางอย่างเนาะ So these are all your final exam guidelines. So I hope you go back to your room and study hard and get yourself ready for final exam. I wish you good luck นะขอให้นักเรียนทุกคนโชคดีนักเรียนมีคำถามอะไรไหมมีคำถ
ไม่มีไม่มี
ามอะไรไหมรู้ไหมว่าข้อสอบมีทั้งหมดกี่ข้อ
30 ข้อ
20 ข้อ
ข้อสอบมีทั้งหมด20
ครับ
ข้อ 20 คะแนน 20 ข้อ 20 คะแนนนะมันไม่ยากถ้านักเรียนฟัง teacher วันนี้ก็จะทำได้เลยเพราะว่า teacher บอกแนวข้อสอบแบบละเอียดเลยเนาะไม่ยากทีนี้ teacher หวังว่าครั้งนี้จะไม่มีรูปภาพหรือว่าสิ่งบางอย่างที่มันกำกวมเนาะที่ทำให้นักเรียนนั้นสับสนแต่ถ้ามันมีอีกนักเรียนก็แจ้ง teacher ได้นะข้อไหนข้อสอบข้อไหนที่มันงงงมันสับสนนักเรียนแจ้ง teacher มาได้นะ teacher นักเรียนทัก teacher มาได้ตลอด teacher พร้อมตอบพวกเราเสมอโอเคนะ Thank you so much for today and I see you guys again next semester. Have a good day and good luck for your exam. Bye bye.
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย ไปแล้วบาย
Teacher มีการบ้านไหม
มี